หากคุณกำลังมองหาคอนโดน่าอยู่ ราคา แปดพัน บาทต่อเดือน หรือนักศึกษาที่กำลังมองหาคอนโดใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเราขอแนะนำที่นี่เลยครับ ดีคอนโดแคมปัสรีสอร์ทรังสิต พิกัดถนนคลองหลวง นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับแมคโครและโลตัสครับ ที่นี่เป็นตึกแบบ low-rise สูง แปด ชั้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อม ที่จอดรถสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตัวห้องมีพื้นที่ สามสิบ ตารางเมตร เป็นห้องแบบสตูดิโอ มี หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำครับ ห้องนั่งเล่นจะมีโซฟา โต๊ะกินข้าว และทีวีครับ ห้องนอนจะมีโต๊ะวางของ เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง เครื่องปรับอากาศ และหน้าต่างให้ชมวิวกันครับ ห้องครัวจะมีตู้เย็น ไมโครเวฟ และซิงค์น้ำครับ ห้องน้ำนะครับจะมีชุดสุขภัณฑ์ และฝักบัวครับ หากใครสนใจคอนโดนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ